อยากมีความประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณเบียร์อยากมีแบรนด์ที่ติดตลาด
แล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ทีมงาน liucha ยกทัพมาสอนถึงที่เลย
อืมดีมากเลยแบบน้องแบบสอนดีมากแล้วก็ทำความเข้าใจได้ดีเยี่ยมมากแล้วก็คือปรึกษาอะไรน้องก็แบบ อ่ะพี่ทำได้เลยถามหนูได้เลยนะหนูสามารถแบบไม่กักอะไรเราสักอย่างเลยคือตอบโจทย์พี่ได้สุดยอดเลย
โอเคค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้พี่หมูฝากร้านหน่อยว่าร้านอยู่ที่ไหนอำเภอตำบลอะไร เปิดปิดร้านกี่โมงกี่โมงฝากร้านได้เลยค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะสำหรับ liucha สาขากระนวนนะคะพี่อยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะคะทางไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะเลี้ยวซ้ายจะเจอแบรนด์ของพี่ได้เลยอยู่ที่ติดถนนติดถนนใหญ่นะคะอยู่ตรงตลาดเช้าตลาดแถวตลาดไฮโซ
อ๋อ
ตลาดไฮโซที่อำเภอกระนวนทุกคนรู้จัก
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอป้าย liucha ก็คือแวะเข้ามาได้เลยติดถนนนะคะ เปิดร้านทุกวัน
เปิดร้านทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดนะคะแปดโมงเช้าถึงสิบแปดนาฬิกาค่ะเจอกันที่ร้าน liucha สาขากระนวนได้เลยนะคะ